เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมใจดีอีกแล้วนะฮะมาเปย์เด็กๆนั่นเองวันนี้เนี่ยผมก็เปย์ฟินิกซ์แล้วก็ fragment 16,000 fragment เองนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดใครอยากได้ง่ายๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ครบ 2,000 ไลค์และเราไปดูกันดีกว่าว่าใครได้ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เอาล่ะนูเปอร์วันนี้เนี่ยเราใจดีเรามาแจกของกันอีกแล้วใช่ไหมเพื่อน
<laughs> รวยทุกวันเลยอ้วน
รวยทุกวันเหรออีกแล้วไม่ได้รวยแค่คิตันช็อปเขาจ่ายให้เรามาแจกของเด็กๆไงแค่นั้นแหละวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกผลฟินิกซ์ตื่นเลยนะถ้าพูดอย่างนี้ก่อนแจกผลฟินิกซ์ตื่นยังไงนี่นะครับผมคือแจก fragment ด้วยแล้วก็แจกฟินิกซ์ด้วยนั่นเองบอกเลยนะครับใครได้ไปก็คือโชคดีมากๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะคือน้องใครครับน้องชื่ออะไร
ชื่อเล้งครับพี่ชื่อเล้ง
ชื่อเลงนะน้องเลงนะวันนี้เดี๋ยวผมจะแบกดันน้องเลงด้วยนะครับผมไป ดันฟินิกซ์นั่นเองนะครับผมแค่ skill เดียวก่อนละกันแต่บอกเลยว่าซื้อ fragment เนี่ยคือซื้อแบบบึ้มๆก็คือนี่เลยนะครับผมนี่ 1,499 Robux เนี่ยแต่ว่าผมจะไปซื้อในเพจคิตันช็อปเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาส่งไวตอบเร็วทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซื้อในคิตันช็อปก่อนละกันปะลุยเลย เอาล่ะคนดูครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าร้านเพจคิตันช็อปนะเพจเลยเนี่ยนะครับผมไม่ใช่เพจดิเว็บคิตันช็อปเนี่ยนะครับผมนี่เลยตังผมก็ยังเหลืออยู่41 บาทนะเรามาดู game pass ซิกี่บาทก่อนเราต้องเช็คของก่อนซื้อทุกครั้งนะครับโอเคซื้อผลปีศาจแบบ Blox Fruits นะครับเลือกเข้ามาข้างล่างดิปึ๊บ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 เจอกับผลฟีนิกซ์ไหมเลยมาหรือเปล่าเนี่ยเลยมาไหม260 บาทเลยนะครับเราต้องเติม260 บาทใช่ไหมโอเคได้เลยเติม260 บาทบวกกับ fragment ด้วยนะฮะเราต้องซื้อ fragment ด้วยใช่ไหม game pass ตรงนี้เหรอโอเคน่าใช่แหละเดินมาข้างล่างเลยครับนี่ fragment อีก240เอ้ยไม่ดี220นี่นะครับเท่ากับนะครับเปน้องเขาประมาณ 480 บาทใช่ป่ะนูเปอร์
อ่าเองคิด
คำนวณถูกวะน่าจะถูกแหละ300ไม่ดิ408
<laughs>
บาทนะฮะที่ผมต้องเติมในวันนี้นะโอเคครับคุณผู้ชมป้าเดี๋ยวเรามาเติมมันก่อนดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับการเติมเงินเนี่ยเข้าไปตรงที่เติมเงินครับตรงนี้จะมีเนี่ยบอกเลยหลายรูปแบบมากๆนะครับจะสแกนโอนเงินผ่านธนาคารก็ได้นั่นเองหรือว่าจะ wallet ก็ได้นะครับผมด้วยการสร้างซองเปาเนี่ยนะครับซึ่งเด็กเนี่ยก็น่าจะสร้างเป็นอยู่แล้วนั่นเองพี่ก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยเติมตรงที่นี่ดีกว่านี่นะครับ wallet gift นี่นะครับผมก็แค่ง่ายๆเลยแค่สร้างลิงก์แล้วก็เติมเงินเข้าไปนะฮะโอเคนี่นะครับแค่เข้าไปในลิงก์เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ดีกรอกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนี่ยครับหลังจากที่เราเนี่ยสร้างเรียบร้อยการวิธีการทำก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมว่าเว็บมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันแปลกๆนะครับผมโอเคนี่ไงเรียบร้อยนี่นะครับคุณผู้ชมครับสร้างซองเปาแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับปรับเป็น1ด้วยเขียนเลข1ด้วยแล้วก็สร้างซองเปานี่ครับคัดลอกลิงก์แล้วมาแปะตรงนี้แค่นี้เองเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็เติมเงินมาละนะครับผมก็คือมันเหลือในเว็บของผมอยู่แล้วนะฮะนิดหน่อยก็เติมมา500กว่าอ่ะดีไปเลยเดี๋ยวเราจะมาเติมให้น้องชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะครับ
เล้ง
เล้ง จำได้นี่หว่าน้องเล้งนะครับตอนเนี้ยน้องเล้งไฟตกนะครับผม แต่ก็น้องเขาได้ยินเสียงผมนะอ่ะแล้วก็ใส่ตะกร้าก่อนละกันตรงนี้แล้วก็มาซื้อ fragment อีกนั่นเองนะครับคือวันเนี้ยน้องเล้งคือได้ตังค์บึ้มบึ้มได้ของบึ้มบึ้มนะครับคือคุ้มจัดโอเคอ่ะเรียบร้อยนะครับใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วฮะหลังจากนี้เนี่ยเราก็ทำการสั่งซื้อเลยเนาะโอเคดูตะกร้าในสินค้าเองแล้วก็คือเราเนี่ยใส่ password เราไปเลยนี่นะครับ Roblox ย้ำนะครับเอา PIN 2ชั้นออกเอา PIN ข้างในออกนี่นะครับผมคือเอา PIN ทุกอย่างออกนะนูเปอร์ทำเมลแดงทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดทำทุกอย่างเนี่ยครบเนี่ยจะเติมไวมากๆนะครับบอกเลยจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราก็เติมให้น้องชื่ออะไรนะ
อืมใช่ <laughs> น้องเล้ง
น้องเล้งก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลงดันกันนะครับขอบคุณร้านคิตันช็อปด้วยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ใครอยากสั่งซื้อใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวปลอดภัยแน่นอนนะฮะโอเค เอาล่ะน้องฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
อยู่ไหนเนี่ยน้องอยู่ไหน
แป๊บพี่แป๊บกำลังเข้าแบบกำลังโหลด Data
อ๋อ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าน้องเขาได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าแอดมินเขาบอกแล้วว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครอยากเร่งรีบจริงๆก็ทักเพจเขาไปอีกรอบก็ได้นะครับแล้วแต่คนเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยผมก็ทักไปนี่นะครับเพราะว่าจะได้เร็วด้วยคือเขาจะได้เร่งด้วยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมรอก็ได้นะครับไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวตอนนี้รอน้องเขามานะตอนนี้เราเตรียมพวกว่าอสุรกายเรียบร้อยแล้วที่จะมาลงดันกัน
อยู่คาเฟ่แล้วพี่อยู่คาเฟ่
โอเคอยู่คาเฟ่ใช่ไหมได้ไหมได้ไหมลองดูหน่อย fragment เข้าหรือเปล่า
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ฟินิกพี่
โอเคโอเค fragment ล่ะได้ไหมดูดิ16,000ได้ไหม
ได้ครับพี่ได้
โอเคเป็นไงความรู้สึกได้เป็นไงบ้างครับนี่บอกเด็กๆหน่อยบอกคนดูหน่อย
ดีใจมากเลยพี่
ก็ได้ฟรีเนาะดีใจเลย <laughs> นะครับผมก็น้องเขาง่ายๆอะไปทำอะไรบ้างการที่ได้นี้ก่อนอื่นเลยกินกดยังกดติดตามเพจยังฮะเพจคิตตันช็อปอะ
กดแล้วครับกดแล้วพี่
โอเค
กดแล้วพี่ติดตามอยู่
แล้วก็เข้า Discord ผมมานะแล้วก็รอผมประกาศทุกวันเสาร์เนี่ยนะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับผมจะมีกิจกรรมทุกวันนะครับโอเคอย่าลืมนะครับเข้ามากันด้วยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งปะเดี๋ยวเราไปลุยดันฟินิกซ์กันเลยน้องเปลี่ยนฟินิกซ์ยัง
เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้ว
อะไรเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
ดีใจพี่ดีใจตื้นตัน
โอเคแล้วเองมี skill ครบยังหรือยังเลย
เหลือแค่ skill แปลงร่างพี่
อ๋อเท่ากับเองก็น่าจะโอ้มีเยอะอยู่ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่พี่
งั้นเดี๋ยวเราลงสองสองเลยไหมนูเปอร์
สองตาใช่ปะ
ลงสองตาได้ไหมแบบไหวไหม
มันจะไหวอะ
ต่อครับพี่ไหว
ก็ไหวอยู่แล้วเนาะโอเคปะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็ลงดันสองตาละกันตอนแรกกะจะตาเดียวนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมไหนๆน้องก็มีนั่นแล้วเนาะก็เลยแบบสองอันเลยละกันแล้วผมไม่ทำไมมัน bug ไม่ได้วะนุ๊บ bug ยังไงวะ
บักไม่ได้แล้ว
ฮะผลพานะ
เออมันต้องทำบักใหม่อีกอย่างหนึ่งเองเป็นร่างเหลี่ยมมันก็เลยบักไม่ได้
โอ้โหแก้ bug ได้ดีได้ดี <laughs> bug ที่มันมียาวนานใช่ไหมมีโคตรยาวนานตอนนี้แก้เรียบร้อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ที่นู่นเลยดีกว่า warp นะคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายปะนี่
มาเหยียบ
มาเหยียบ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 มาเลยมาเลยมาเลยเอาคนนะโอเค let's go let's go ดูเปอร์โอเค
ไป
มาเดี๋ยวผมจะลุยนะอันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมลงดันนะฮะลงดันกับ FC ซื้อผลฟินิกซ์ให้ครั้งแรกนะครับผมชื่อคลิปก็ไม่เคยลงดันเลยนะครับสักครั้งเลยนะนุ๊บปะส่วนมากกูก็อะไร
อ้น แล้วเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะวงแหวนเหรอวงแหวนเวทเหรอ
เองเห็นป่ะ ด็อกเตอร์สเตรน
ด็อกเตอร์สเต็งเหรอ <laughs> ชื่อนี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มาดิก็มาดิก็มาดินี่ดันฟินิกซ์นี่ถามว่ายากไหมก็ถือว่ายากหรือเปล่าเบอร์
ยากยากยาก
เพราะว่าผมเองไม่ได้ลงนะอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาลงนะครับตั้งแต่อัปเดตมาเพราะว่าครั้งเนี่ยนูเปอร์แบกผมเองนะครับไม่ต้องสืบหาไหนนะครับผมคือนูเปอร์แบกอัพดาบอย่างนั้นนะโอเคอัพดาบปะแนวผมอะเฮ้ยอัพผลนะไปกูไปอัพผลเฉยเลยนูบเอ้า
มี skill ปะล่ะ
มีนะมีครบเลยอะว่าทำไมไม่แรงกู restart ตรงนี้เลยดีไหมดีได้ดีได้น่าได้แหละรีหน่อย
รีได้ป่าวะ แล้วเลือดไงเลือดขึ้นช้าลองดูดิ
ได้ได้โอเคผมขออนุญาตนะครับอัพผิดอะเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเลือดขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> น้องชายเองรอตรงนี้เลยใช่ไหมไม่ขอบวกเหรอไม่ขอบวกใช่ไหม
โอเคครับพี่
<laughs> อะไรนะเองไม่ไป
ผมอยู่นี้นะพี่เดี๋ยวผมตายตีไว้ก่อนพี่
โอเค <laughs> อยากขึ้นเรือเด็ดขาดนะน้องทำไมเองน่ารักจังวะน้องฮะเองอายุเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยมึงอยากว่ากูเกเร
ผมอายุ15พี่
อ๋อโอเคเกเรก็บอกแล้วไม่ได้เกเรหนูเฮ้ย
เกเรเกเร FBI
คนดูแม่งบอกว่ากูเกเรจริงๆซะอีกงงนะทำไมกูขึ้นเรือบ่ได้ปะน้องลองมาขับดิได้ปะเนี่ยไม่ได้พี่ไม่
ได้พี่ได้
ไหนลองดูดิเอ้าทำไมผมไม่ได้ปะโคตรงงเรือไม่เลือกกูหรือเปล่าไปก็ขับไปตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวพี่จะช่วยเขา
แกไม่มีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์เลยนี่ไงอย่างงี้ดิวะแรงหน่อยจะหมดแล้วเหรอนุ๊บ
ใกล้ใกล้ละนี่ไง
โอเคสวยก็ต้องระวังเนาะดันเนี้ยมันมีเจ้าทะเลด้วยอันนี้แหละคือสิ่งที่ลำบากเลยสำหรับดันฟีนิกซ์นั่นเองนะครับก็คือด้านของเจ้าทะเลนั่นเองคือดันอื่นอ่ะจะไม่มีเว้ยใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะไม่มีหรอก
ต้องน่าจะฟีนิกซ์แล้วเดี๋ยวต้องดูครั้งหน้าเนาะอาจจะมีอย่างอื่น
น่าต้องดันระดับ advance อะ
<laughs> advance
ใช่มันต้องเปิด advance กันถึงจะมี Phoenix
นี่ไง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 แต่ถ้าเกิดมีแค่ผลพามาแบกอะไรก็ชิลเลยนะอันนี้ผมพูดเลยโคตรชิลดูดิชิลมากว้าวโดนกระทืบอ่ะโดนสวนว่ะโดนสวนกระแสว่ะเอามาหน่อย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 โอเคเรียบร้อยแตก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 สามคนก็เอาอยู่แล้วดันเนี่ยผ้าคลุมนี่มันช่วยอะไรได้บ้างนะนูเปอร์ผ้าคลุม
ก็คุมเหรอช่วยบวกเขาว่าบวกให้เองอะมองไกลขึ้นนะ
อ๋อ
ของไอเนี่ยของเขาเรียกว่าอะไรฮาคิสังเกต
คาตา มองไกลขึ้นกว่าเดิม
เหมือนมันจะบวกค่าฮาคิสังเกตเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกหนึ่ง
อ๋อก็ดีนะถ้าเป็นอย่างนั้น
ถ้าใช้เผ่ามนุษย์นะบอกเลยหลบได้ตั้ง10 ครั้งอะถ้าจะไม่ผิด
มาแค่นี้ก็ชิวละไม่ได้ยากแต่บอสอะบอสยากมากไหม
บอยมันถึก
โบมาแล้วทะเลมาแล้วนูเปอร์ทะเลที่คุ้นเคยของเราเพื่อน น่ากลัวก็น่ากลัวนะคนดูดูดิน่ากลัวหรือว่าน่ารักดีวะเฮ้ยมาเอาแล้วดู เราไม่ต้องไปสนใจมันนะเอาจริงๆอย่าไปสนใจเลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าทะเลเนี่ยมันก็สามารถตี monster ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เห็นเขาบอกมานะ
ตี monster ได้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องดู
ปล่อยมันเถอะจบเว็บเดี๋ยวมันก็หายเอง
ใช่แค่เราตีไอ้พวกกระดูกกระจอกเนี่ยเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้อง worry เลยเนี่ยเห็นปะนี่เดี๋ยวก็หายไปนี่เห็นปะมันก็ตายไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็มีอยู่ใช่ไหมนูเปอร์ตรงเนี้ย
มี
ได้เลยได้เลยได้เลยอันนี้นี่เหมือนก่อนแรกเลยนะใช่ไหม
ใช่ มันคือมารินฟอร์ด
มันรีฟอร์ดแรกอะเนาะว่าเหมือนมันรีฟอร์ดแรกเลยเหมือนได้กลับโลกหนึ่งเลยว่ะ
น่าจะอันเดียวกันแหละ
อันเดียวกันเลยแค่แบบอะไรนะเอาสิ่งของออกไปเฉย ก็มาดิบอสเหรอก็มาดิแค่นั้นแหละข้างในข้างในข้างในมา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  มาโอ้โดนว่ะคนดูนี่ไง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 โอ้ damage โคตรเยอะเลยอ่ะผมตีอ่ะ มามามา โอ้ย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 โอ้โอ้ยอดตายยังบอสอ่ะยังเหรอ
อยู่ข้างบนนะบอกนั่นไง
เนี่ยกูตีอยู่กูตีอยู่ตายแล้ว
หนีไปข้างบนไงบอสอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอโอ้บอสมันเป็นตัวอะไรวะ
ก็ฟินิกซ์ตื่น
ไม่ตัวละครมันอ่ะ
รู้ว่าใส่เสื้อกล้ามด้วย
แต่เสื้อกล้ามเลยเหรอ
เกเรเปล่าวะ
เกเรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันเกเรหรือเปล่าเนี่ย แต่เสื้อกล้ามเหมือนไอ้นูบเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
จบละ
เฮ้ยนี่ไงก็มาดิครับมารับลมตรงนี้เลยรับลมตรงนี้เลยรักกันเดี๋ยวแค่มันคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่แหละเดี๋ยวไปดูกันข้างนอก
เดี๋ยวแค่มันคนเดียวนะ ก็ผมอาจจะพูดเบลอๆนะขออภัยจริงเพราะว่าผมงงอยู่มึนๆเดี๋ยว ว่าส่วนมากอะผมไม่ได้อัดคลิปเวลานี้ไงเรียบร้อยแล้วได้ไหมน้องชายได้ไหมเปิดไมค์หน่อย
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
โอเค skill แรกสวยน้องมาเดี๋ยวเราเอา skill ที่2ด้วยนะฮะโอเคคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราลุยบอสที่2เลยแล้วกันนะฮะ
โอเคพี่
เอาล่ะคนดูครับก็จริงๆอยากลง2นะแต่ว่า เราไม่มีผลเข้าไปนี่นะครับผมคนดูครับ
บ้านจน
เรียบร้อยเลยบ้านจนนะฮะคือไม่มีผลหมดแล้วอ่ะเอาง่ายเลยมันผมมีแหละหลักล้านหลักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือพูดไงเดียมันไม่ได้คนดูต้องพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงนะ
ฝนหมด คนซื้อไม่ได้
ใช่มันซื้อไม่มัน
ซื้อชิปไม่ได้
ซื้อชิปไม่ได้ผมมีอยู่แต่ว่าผมไม่มีชิปไงซื้อชิปไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรนะน้องชายเนาะเดี๋ยวเองก็ไปเล่นเองนะครับก็ไปให้น้องเขาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
พี่แค่
subscribe ผมในการคลิปนี้เนี่ยขอเลยนะครับ 2,000 ไลค์เนี่ยนะครับคือการลงดันครั้งแรกผมเหมือนกันฟินิกซ์นั่นเองโอเคครับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ bye bye ผม see you ครับใครอยากได้อย่าลืมไปกดติดตามร้านคิตตันช็อปกดไลค์เพจคิตตันช็อปด้วยกันโอเค bye bye ผม see you ครับคุณดูครับผม